สวัสดีจ้า มาพ้อกันเดี๋ยวจากส้มเปรี้ยวพากินชาแนลจ้า มากินก๋วยเตี๋ยวไก่พี่น้องจ้า เป็นตาแซ่บป่ะจ้า ก๋วยเตี๋ยวไก่เครื่องเน้นๆจ้า เส้นเล็กจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อ มากินนำกันจ้า ไว้พ้อกันตอนกินพี่น้องจ้า ปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ
ให้กลุ่มน้ำกัน
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาจ้ะ กินก๋วยเตี๋ยวไก่จ้า ก๋วยเตี๋ยวไก่ยั่วๆจ้ะพี่น้องจ้า เส้นเล็กจ้ะ เห็นบ่พี่น้องจ้า เครื่องเน้นๆจ้ะ มาจ้ามา ปรุงเรียบร้อยค่ะ
ถ่ายยูทูบ
มีผักนำเด้อจ้ะพี่น้อง เห็นบ่
18 ล้าน
มีผัก ถั่วงอกจ้ะ โหระพาจ้ะพี่น้องจ้า เสียงสิดังแน่จักหน่อยหนึ่งนะจ้า อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวพี่น้องจ้า
ไม่ได้ใส่มา
มันเป็นร้านค้าพี่น้อง เสียงอาจจะดังนิดนึง ขอโทษขออภัยเลยจ้า มาจ้ะ
350 กว่า
มาจ้ะ
ติดเหรอ
อืม
ฉีด
ลูกโดดพี่น้อง บ่มีกะปิจ้ะ กะปิแม่ค้าบ่มีจ้ะ ใส่ผักลงไป มา
ใครเป็นเบาหวาน นะ
เสียงเจี้ยวจ้าวเนี่ยพี่น้องจ้า จะขอโทษขออภัยเด้อ
แบบเดียว มีพริกให้ ฮะ คนละแบบ เขาจะผัดเครื่อง ของป้าจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ควันหุยๆ พี่น้องจ๋า มา
ของเขาจะผัดเครื่อง
รสชาติคนละแบบ
เดี๋ยวของอาจะผัดเครื่อง ใส่พริกก่อนชิม จะเอานี่ไปว่าบอกแล้วสิได้จับโทรศัพท์
เอาออกเบิดนั่นละ
วางก่อน
เสียบเลย พอได้ขายดี
ไปไหน ไปในเมือง
มาละพี่น้อง
อุ้ยขอโทษลืมขอโทษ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  ลืมไปว่าโทรศัพท์บาง
พังกล่องกันพี่น้องจ้า
โอ้ยบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพร้อม ขาตั้งกล้องไม่ได้เอามาด้วย
อยู่นั่นล่ะไม่ได้ขายดอกของ
นี่อยู่นี่มากินอยู่เลยล่ะ ไม่มีถั่วป่นเลยป้าไม่เป็นถั่ว
ถั่วป่นไม่มีจ้า
เออ เขาแล้ว แม่ดอกเขาแล้วตาล้มเขา
ลำบากมือหยิบโทรศัพท์พร้อมข้างหนึ่งมือข้างหนึ่งกับปรุงเครื่อง ไม่ได้เอาขาตั้งมา
เอ้า ขาดผักอันนี้เดียวโอ้อันช่วงงอกมือจ้ะ
ลูกค้าหลายๆพี่น้องจ้าเสียงเจี้ยวนะ เสียงดังก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า มา
กินข้าวปะ กินข้าวยัง ไม่เอานั่งเดี๋ยวเบิ่งคือเถอะ
ปีกไก่
ป้าน้อย ป้าน้อยแกมอง อืม หอด
แล้ว
อ่ะผม
โจทย์ล้นคาบ่ โจทย์ล้นคา แต่เก่าที่เพิ่นหนองอาเซง เนี่ยบ้านหนองอาเซง บ้านหนองอาเซง
ด้วยที่เขาไปข้อมูลค่ะ โอ้ยเสียงนี่
ปวดยังบ่เศร้าบ่
บรรยากาศในร้านจ้ะพี่น้องจ้า ลูกค้าเต็มร้าน บรรยากาศฝนตก กินก๋วยเตี๋ยวไก่ฮ้อนๆจ้ะ
แซ่บก็อย่างที่เสียงนุ่มนี้ แล้วลวกเสียงนุ่มนี้
อร่อย
ร้านนี้ที่ผมไปกินมานี่
ลูกค้าพี่น้อง
ใส่พริกจะใส่
ญาติพี่น้องกันนะจ๊ะ
ใส่ถุงได้หมดหม้อถุงจะใส่
ทุ่ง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 มีแต่ป้าป้าป้า
ข่อยบ่ค่อยได้จูมันนะว่า
ข้อไก่
ซอยแม่นตัว เฮ็ดอยู่ของซ่าหลายมาล้างถ้วย หลังจากทำให้นั่นเสร็จก็มาล้างถ้วย
อันนี้นะก่อนช้อนจ้ะ
เป็นอย่างนี้นะ
เวลาป่ะ
ล้างไปเรื่อยๆไงมันถึงจะได้ ไม่หนักเยอะ ไม่เยอะเกิน
ผักเต็มถาด
อันนี้ก็ต้องจ้องกินแต่น้ำนี่กินก็บ่ได้ อันนี้ได้หน่อย ลูกรักป้าเสร็จเดี๋ยวเบิ่งไปเดี๋ยวเขาจับกัน
กินอ่างน้ำมันมาแล้วมันมา
อ้าวลูกมาไหม มาให้กินดู นั่งลงก่อนนั่งลงหนูนั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อน หนูนั่งลง นั่งลงสวยๆเลยนั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนเดี๋ยวให้กินนั่งลง นั่งลง
สวย
เออเห็นไหมเขาพูดได้ถ้าเขาจะนั่ง
โม่ล่ะซ่า
เอาให้กินให้กิน กินขนมไม่ได้ถ้ามาบ้านอย่างนี้ค่ะกินขนม ถ้ากินนั่นไปเจอกินไปกินข้างนอก
อยากนะ เอาแล้วหมูของเจ้ากินไปแล้วไปเรียกไปมันคือบ่ได้ ก็เอาน้ำ
หนูเอาน้ำขุดติดนะ
เรียบร้อยจ้ะ
เส้นไม่ต้องเยอะนะป้า
หมด
เอาธรรมดา เอาเส้นนี้
บ่หิวเลยจ้ะพี่น้องจ๋า
เออเส้นเล็กป้า
หมดเกลี้ยงเลย
น้ำเปล่าโมน้ำเปล่าบ่ละติ
คลิปนี้พาไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่จ้ะพี่น้องจ๋าบรรยากาศ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ แม่ค้าอยู่พุ่นนะจ๊ะ
น้ำเปล่ามันบ่ใครสนใจ
ญาติพี่น้องกันนะจ๊ะ
ก๋วยเตี๋ยวเด้ออยู่บ้านป้าสด
<laughs>
คนเลี้ยงมีเจ้ามือหลายหลายมาเด้อ มีเจ้ามือหลายหลายเอาลูกจดมานำ บ้านป้าโสด เออเพิ่นมันเลี้ยงอยู่ที่
บรรยากาศบ้านๆจ้ะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวไก่บรรยากาศบ้านๆ เกลี้ยงจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า อาจจะเสียงดังแน่จักหน่อยจ้ะ
มาเอารถ
เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะจ้า ว่าจะพาไปกินหยังก็ค่อยว่ากันอีกทีจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็มาทักทายกันจ้า กินก๋วยเตี๋ยวไก่ได้จ้า เกลี้ยงค่ะ
เอาเส้นยัง เอาเส้นยัง